ได้เวลาหยุดร้องไห้แล้ว สำหรับคนที่เสียของรักไป อย่างที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเสียไปไวเท่านี้ ได้เวลาที่จะกลับมาดูใจ ว่าอะไรอะไร สุดท้ายเราไม่จากเขา เขาก็จากเราอยู่ดี อยากให้ทำใจ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ ว่าอะไรอะไรเมื่อเราเกิดมา ก็ต้องมีความแก่ความเจ็บและความตาย เราก็มาเจออยู่สามเรื่องหลักๆ อนิจจังทุกขังอนัตตา พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่าเราเกิดมา ทุกคนล้วนร้องไห้ และน้ำตามากมายกว่าน้ำในมหาสมุทร จากการเวียนเกิดเวียนตายหลายคนก็ร้องไห้กันมากมาย ตั้งแต่เกิดมาก็ร้องไห้ตั้งแต่วัยแบบเบาะ หนุ่มสาว จนเฒ่าชรา ด้วยการทำใจให้เข้าใจกับสรรพสิ่งในโลกว่าทุกอย่างก็เป็นเช่นนั้นเอง